มีคนถามเยอะเรื่องยาหยอดตาแก้สายตายาว สายตายาวในที่นี้หมอหมายถึงสายตายาวตามอายุที่เมื่อเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มมีปัญหาเรื่องการมองใกล้อ่านหนังสือเล่นมือถือเนี่ยไม่ชัดแล้ว ต้องอธิบายก่อนว่าภาวะสายตายาวตามอายุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือเลนส์ตาเราเนี่ยเริ่มขุ่นแข็งสองก็คือกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหดยืดโฟกัสเราเนี่ยชื่อว่า ciliary muscle กล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันเริ่มเสื่อมทำให้ความสามารถเราในการโฟกัสของใกล้ๆเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆเมื่ออายุมากขึ้น จริงๆแล้วมันมีตัวยาตัวหนึ่งค่ะในอดีตที่เขาใช้กันมานานชื่อว่าพิโลคาปีน ซึ่งเป็นยาที่นิยมใช้รักษาต้อหินในสมัยก่อน โดยนอกจากมันจะทำหน้าที่ลดความดันตาแล้วเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติคือยาเนี่ยมันจะทำให้ม่านตาหดแล้วก็กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ ciliary muscle ที่หมอบอกเนี่ยแหละค่ะทำให้เราเนี่ยมองใกล้ได้ชัดขึ้น คนไข้กลุ่มนี้พอใช้ยาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะกลับมองใกล้ได้ดีขึ้น ก็เลยเอามาใช้ในการรักษาแก้ปัญหาเรื่องของสายตายาวตามวัยได้ แต่ผลข้างเคียงของยาตัวนี้ที่เกิดขึ้นเลยชัดๆเลยก็คือว่าบางคนเนี่ยหยอดยาแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบปวดหัว มันจะทำให้ปวดหัวได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่หมอค่อนข้างจะกังวลก็คือว่าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดรูฉีกขาดที่จอประสาทตาได้ อันนี้เป็นอันที่หมอตาค่อนข้างกังวลและทำให้ไม่อยากจะให้คนไข้ใช้ ล่าสุดค่ะ ยู เอส เอฟ ดี เอ เนี่ยเพิ่งจะออกยาตัวใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาสายตายาวตามวัยนะคะ ชื่อยาตัวอะเซคลิดีน โดยจะทำหน้าที่เรื่องของแค่หดรูม่านตาเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลต่อตัว ciliary muscle ตัวนี้ เลยจะทำให้ลดผลข้างเคียงเรื่องของปวดหัวปวดตาจอประสาทตาเป็นรูฉีกขาดเนี่ยได้ แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานขึ้นด้วย แต่ข้อเสียที่ต้องระวังแน่ๆเลยก็คือว่าเออยาตัวนี้มันจะมีความสามารถในการหดม่านตาให้เล็กลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในที่ที่แสงสว่างน้อยเนี่ยเราจะมองเห็นไม่ค่อยชัดมันจะมัวค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในคนที่ต้องขับรถตอนกลางคืนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ อีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องแบบคิดเผื่อระลึกไว้นิดนึงก็คือว่ายาที่หยอดหดม่านตาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอย่างตัวพิโลคาปีนที่เคยใช้ในต้อหินมาในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าคนที่เคยใช้มาแบบนานมากๆแล้วเนี่ยม่านตาจะหดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เวลาที่อนาคตจะต้องมาขยายม่านตาตรวจจอประสาทตาหรือว่ามีการผ่าตัดต้อกระจกที่ต้องขยายม่านตาคนกลุ่มนี้จะทำผ่าตัดยากขึ้นถือเป็นเคสที่ยากสำหรับการผ่าตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ยาตัวใหม่นี้ขึ้นมาก็ต้องมาตามกันดูค่ะว่าถ้าใช้เป็นระยะเวลานานๆเหมือนกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรูม่านตาหดเล็กลงด้วยหรือเปล่า นอกจากยาหยอดตาแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาสายตายาวตามอายุเนี่ยก็มีอีกหลายวิธี การทำเลสิกสายตายาวเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมกันมากขึ้น หากใครสนใจและดูว่าเหมาะกับเราไหมเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลจักษุอินส์ค่ะ
หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ